งการดา น้ำตาฉันหล่น แววตาพลายพลา มืดมน น้ำตามันล้น เนอไหล เธอจากไปแล้ว ทิ้งเราให้เศร้าอะไร จากพวกพ้องพี่น้องร้องไห้เธอจากไกล ไปแล้วไม่ คืน เห็นหีบศพเธอเพ้อถึงครั้งก่อนวอนรักกล่าวให้ย้ำคำวอน
เพื่อไปจัดของก่อน ไอ้ทางนี้เราจะจัดการเองไปดูข้างใน
อดีตสะท้อนกล้ำกลืน จดหมายทิ้งไว้ ช้ำใจระทมสุดฝืนถูกขัดขวางทางรักเป็นคลื่นหาท้องอื่นเกิดใหม่อีกคน ฟังเพลง มอนร้องไห้ โอ้ใจ เหมือนดังจะขาดร่วงหล่น ธรณีกันแสง แสลงในหัวใจ ตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่ รู้ตัว พระสวดกุศลาน้ำตาฉันเอ่อภาพเราสองคนนั้นเอ่อผุดขึ้นให้เพ้อทูลหัว เราสาบานรักต่อกันด้วยใจพันพัว วิญญาณน้องอย่าได้ หวาดกลัว จะรักทูลหัว ตลอดชาตินี้
พระไพวัน ช่วยอธิบายให้กับข้าได้เข้าใจหน่อยได้ไหม ว่าวันเพ็ญเป็นอะไร
โยม โยมคงจะไม่รู้ ว่าการที่โยมขัดขวางความรักของวันเพ็ญในครั้งนี้ ทำให้วันเพ็ญเธอเสียใจมาก ตอนนี้โยมวันเพ็ญ ดื่มยาพิษตายจากเราไปแล้ว
ฮะ นี่ข้ากำนันชิง ทำอะไรลงไป ถึงแม้ลูก จะรักผู้ชายคนนี้มากขนาดไหน แต่พ่อก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน ว่าวันเพ็ญลูกสาว จะคิดสั้นถึงขนาดนี้ พระไพวันข้าผิดใช่ไหม ที่ข้าขัดขวางความรัก ระหว่าง ท่านกับวันเพ็ญ ข้าจะทำยังไงดี ในเมื่อตอนนี้วันเพ็ญได้ตายจากข้าไปแล้ว วันพระและวันโกน นำร่างวันเพ็ญนี้ไปไว้ที่วัดก่อน เอาไว้เจ็ดวัน แล้วค่อย
แล้วท่านทำไงต่อไปกำนัน
ทำอะไรดีครับพ่อกำนัน
จะมีสิ่งใดได้บ้าง
ก็ ก็คงต้องไว้อะไรวันเพ็ญ ข้าคงจะ ช่วยแนะนำข้าหน่อยได้ไหม ตอนนี้ข้าตันไปหมด ข้าอยากจะให้ทุกคนนี้รู้ว่าตัวข้าสำนึกผิด ข้าอยากจะจัดงานเฉลิมฉลอง เพื่อเป็นการรำลึกให้กับวันเพ็ญ
เอาอย่างนี้ไหมครับพ่อกำนัน ถ้าพ่อกำนันอยากจะจัดงานเพื่อไว้อาลัยให้กับวันเพ็ญ ผมแนะนำครับพ่อ เออเราก็หาลิเก ในวันคืนสุดท้ายที่สวดพระอภิธรรมไงพ่อกำนัน
เออ หาลิเก
เออ
ทุกคนจะได้มา มาดูลิเกและจะได้ลืมความโศกความเศร้า
ถูกต้องครับ
สุริยาและสายัน
ครับ
แต่ว่าเออจะหาลิเกเนี่ยจะหาคณะอะไรดีครับเพราะลิเกในคณะประเทศไทยมีตั้งเยอะแยะครับ
ท่านอย่ามัวยืนสั่นคณะอะไรดีแนะนำเราหน่อย
วอลต้อ
ไม่ได้
สีมานครเหรอไป
คณะนฤพลพรทวีดีกับพ่อตอนนี้กำลังดังเลย
ถ้าอย่างนั้น พ่อจัดการเลย มาจากสิงห์บุรีคณะเนี่ยพระเอกรูปร่างดี
ครับ
ถ้างั้นแล้วก็ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องงานสวดศพเดี๋ยวอาตมาภาพจะเป็นคนจัดการลงมาสวดให้เองถ้าอย่างนั้นแล้วก็
ฝากเรื่องนี้ให้กับท่านด้วย
อาตมา ลากลับวัดก่อนแล้วกันนะโยม
นิมนต์ครับ
นิมนต์ครับ
ส่วนเจ้าสองคนนี่คือคำสั่งของพ่อนะ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับวันเพ็ญเราจะ